โอเคครับ มากลับมาลุยกันต่อครับกับโปรเจกต์ Zombie Cure Lab กับโปรเจกต์วันนี้เราจะสร้างเหมือนกับสถานที่ป้องกันสุดล้ำกัน ยังไม่ล้ำหรอกมันคือ base หนึ่งของการป้องกันครับ แล้วผมก็รื้อระบบไอ้ตรงนี้แหละ ระบบ test ตัวนี้ คือถ้าเรายิ่งมีซอมบี้ในอาณาจักรเรามาก ในอาณาเขตของเราอ่ะเยอะ มากเท่าไหน ซอมบี้ค่า rate มันจะยิ่งสูงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นระบบป้องกันเราก็จะได้มากตามขึ้นไปด้วยทำนองเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมรู้แล้วหมดแล้วไงไอ้ค่า threat อะไรต่างๆ อย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้ ที่เราจับมันมาได้นี่ไง4ตัวเห็นปะโคตรเยอะมีค้างอยู่ตัวหนึ่งยังไม่แข็งเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำระบบป้องกันสุดเก่งกันครับกับการ research ที่เริ่ม research แล้วโอเค อาหารผมยังได้อยู่ครับ คือเราสามารถ trade อาหารได้ไง ถ้าเรายังไม่มีอาหารที่เหมือนกับเพียงพออ่ะเราก็ไปที่เหมือนกับไอ้นี่ครับมูสแลบ นี่ แล้วเราก็ trade ของเข้ามาได้ปะอาหารอย่างเงี้ย ต่อวันน่ะเราสามารถเก็บได้ก็คือประมาณ 10.0 day ต่อวันนะ ก็คือได้ประมาณ 10 ต่อวัน เรายังไม่จำเป็นต้องออกไปหาอาหารไกลๆครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับผู้ช่วยหรือซอมบี้เราอ่ะ มันยังน้อยอยู่ แล้วก็อาหารเราสามารถ trade ได้ประมาณ 6.0 ต่อวัน ก็คือได้ประมาณ 6 อันต่อวันทำนองนี้แต่ไม้จะได้เยอะ ไม้ได้ 25 อัน เราไม่ต้องไป trade ไกลๆก็ได้ไง ก็คือ trade ของเข้ามา ในอาณาจักรเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่อง research อาหารอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้ part หน้าครับ โอเค เอามาให้หมด ไอ้นี่ด้วยชึบอันหนึ่ง มา ต้องขยัน trade ครับ <laughs> ตอนนี้นะ ผมว่าการ trade อะดีสุดแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยเอาออกไปหาของได้อย่างนี้ มี ice pack อยู่โคตรเยอะเลยข้างนอกตรงนู้นน่ะ ผมจะให้ซอมบี้ออกไปหาครับเห็นปะผมตั้งประมาณเนี้ย ก็คือแก๊งซอมบี้ออกไปหาของข้างนอก เวลาเขาตายก็ไม่มีปัญหาไง นักวิทยาศาสตร์ต้องห้ามตายครับ เพราะคำทำหลายๆอย่างมากกว่า ทำนองนี้ ให้เขาไปหาของข้างนอกเอา แล้วก็ซอมบี้ก็คือฮอเอาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยนั่งแก้ตัวเนี้ย ไปฮัลโหลป้องกันก่อนครับ ตอนนี้ research point ผมมีอยู่ 38 ใช่ไหม 39 ไปดู research ระบบป้องกันตอนนี้มีอยู่ 2 อย่างที่ต้องทำครับ ก็คือตัวนี้ แต่ตรงนี้มันจะทำยาก ต้องไว้หลังๆหน่อยอ่ะ มันต้องใช้เหมือนกับค่า research อ่ะ 450 ต้อง trade ซอมบี้เอาครับ เพราะ research มันขึ้นช้าไง แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะสามารถ slow ได้ ซอมบี้ที่เข้ามาในอาณาเขต ทำนองนี้ครับ ซึ่งผมว่าเจ๋งกว่านะ เจ๋งกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันทำ damage เยอะก็จริงครับ แต่มันต้องเหมือนกับว่าเสียคนเราไปคนหนึ่ง ซึ่งมันยาก ถ้าซอมบี้มาตีตัวกาดตัวเนี้ย คนที่เขาคุมฐานตัวนี้อยู่อ่ะ เขาจะเหมือนกับว่าออกไปตีช่วยไง แต่มันมีโอกาสตายสูงครับ มันทำค่อนข้างยากอ่ะ เราต้องมีเหมือนกับไอ้ตรงนี้ก่อน เนี่ยมีรั้วหนาๆก่อนทำนองเนี้ยถึงจะได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำไอ้ตรงนี้คือ ตัวที่ทำให้ซอมบี้มา slow ช้าลงอย่างเงี้ยเหรอ เพื่ออะไรอะ ไม่ดีอะเอานี้ดีกว่า 65 อีกหน่อยเดียวเองครับโอเคไปงั้นเดี๋ยวผมไปเริ่มเอานั่นก่อน เราต้องมีของผมมีอยู่33ไอแพ็คอะ ต้องรีบไปสร้างหาของก่อนตรงนี้โอเค ย้ายมาก็ได้ ขี้เกียจสร้างใหม่ย้ายเอาดีกว่า มูฟมา ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ทำเบสใหม่เพราะอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าคนที่มาซ่อมประตูอ่ะมันใช้เวลานานกว่าจะถึงครับ ผมลองแล้วไง ก็เลยรู้สึกว่าวิธีนี้ไม่ work อ่ะ เอาใกล้ๆ base เราดีกว่าง่ายสุด ประมาณนี้ ไม่เอาเอาขยับอย่างนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้เพิ่มเราจะได้ไม่ต้องป้องกันทางนู้นเอา อย่างเงี้ย ฟึบโอเค ต้องเว้นที่ไว้ลงนั้นหน่อยหนึ่งนะ ไอตัวนั่นน่ะต้องขยับตัวนี้ก่อนโอเค ลบ จึ๊บลบไปก่อนแล้วก็ขยับไปตัวนี้มา เราจะได้รู้ไงว่าเราควรสร้างตรงไหนเดี๋ยวมันงง อย่างนี้หนึ่ง มาละ นี้สอง ไม่ถึงไฟฟ้าผมด้วย โอเค54แล้ว วันนี้ไม่น่าทันครับวันนี้น่าจะให้ซอมบี้มันบุกเหมือนเดิมอะ แล้วก็ ทำเบสก่อน เป็นห้องไอ้นี่ห้องนอนโอเค ต้องพังนี้ก่อนดีกว่าเนาะเนี่ยพังตรงนี้ให้หมดเลยนี่หว่าทันไหมเนี่ย มันก็พังแค่นี้ก่อนผมทำห้องนอนเฉยๆก่อน ปึ๊บ ชึบ แชบ โอเค ฟึบ สวย จะได้รีบทำข้างนอกให้มันเสร็จ ไฟไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงได้ไงวะนายอ๋อขาดช่องนึงอีก ไอ้นาย ไฟเดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาครับตอนหลังนะ ตอนนี้ยังได้อยู่แต่ตอนหลังอาจจะเริ่มยาก เพราะว่าไฟผมผลิตเห็นป่ะ-20มันต้องรีบทำให้หมดทุกอย่างให้ทันนะ โอเคแล้วก็รอ90เพื่อ research อันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนเพราะผมไม่รู้ว่ามันทันหรือเปล่าไง แล้วก็สร้างรั้วไปก่อนตอนนี้ รั้วที่ผมคิดจะทำนะก็คืออย่างนี้เลยครับ คุมปิดเป็นอย่างนี้จึ๊บให้มีช่อง แค่น้อยหนึ่งพอให้เขาเดินกันแล้วก็จะทำทางต่อเนื่องเลย อย่างนี้ ยาวมาอย่างนี้ มันใช้กี่ช่องไม่รู้อ่ะผมต้องรีเสิร์ชก่อนไง ชึบอย่างนี้ครับแล้วก็เว้นไว้ช่องหนึ่งไว้เป็นทางออกอย่างนี้ ชนมุมพอดี อ่ะฮะประมาณนี้ครับแล้วก็ทำข้างล่างเลยยาวๆมา มันไม่รู้ใช้กี่ช่องไอตัวฟีดอะประมาณนี้ก็ก่อนแล้วกันอย่างนี้ โอเคแล้วก็ลบนี้ทิ้ง ปึ๊บเราจะได้ทำห้องปิดไป ซอมบี้มันจะได้บุกเข้ามาไม่ได้ก็คืออย่างนี้ครับห้องนอนแล้วก็อย่างนี้ อย่างเงี้ยไอ้ปะคุมปิดไปเลย มันจะได้ประมาณตรงนี้พอดีเดะเลยแล้วก็ทำประตูออกไปอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลบไปตรงนั้นก่อน โอเคสวย เจ๊บ ได้แล้วนี่ว่าจะเป็นทางประมาณเนี้ย เราก็จะมีพื้นที่ครอบคลุมข้างในได้แล้วก็จะใกล้กว่าเบสเราเดิมเยอะครับ เขาจะได้ไม่เสียเวลาซ่อมประตูนานครับ <laughs> ยิ่งอยู่ไกลเบสเรายิ่งอันตรายนะเกมเนี้ยโอเค โอเค โอเค พร้อม เขาเก็บของกันยัง เริ่มแล้วเริ่มเก็บของแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ90ครับ นักวิทยาศาสตร์ผมเขาทำงานไม่ทัน อ๋อเขามีแค่คนเดียวเหรอมันใช้ได้2คน เราต้องดูกะงานดีๆด้วยนะครับ คือถ้าคนที่ทำงานเช้ากลางคืนอย่างเงี้ยจะเป็นแร แต่นักวิทยาศาสตร์ผมบางคนเขาจะทำงานเฉพาะกะเขาเห็นปะ เนี่ยจะต้องเลือกกะให้เขาอย่างเงี้ย มันก็ต้องมานั่งเรื่องวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าทำงานเช้ากับดึกเลย อ่ะลบลบแล้วก็สร้างใหม่อย่างงี้ แล้วก็ลบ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 ออกไปก่อน แล้วก็ทำใหม่อย่างนี้ เชิบเชิบเห็นปะอย่างเงี้ยครับเราจะได้ควบคุม balance ได้ดีแล้วก็ลงไป แก๊งซอมบี้เหรอ ไม่เป็นไรซอมบี้ก็ซ่อมได้ผมมีอยู่9ครับ เอเวอเรสตอนนี้ค่าความเก่งของซอมบี้มันอยู่ที่ 1.9 2.9 ก็ไม่รอดแล้วผมพูดเลยโคตรโหด ยิ่งระบบป้องกันแค่นี้นะเอาไม่อยู่หรอก โหดโคตรอะ อันนี้ก็คือรอ iPad ใช่ไหม เพื่อจะดีดออกไป ตรงนี้ยิงได้ถึงประมาณตรงแถวๆนี้ครับ แล้วถ้าทำประตูอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะปิดไอ้ตรงนั้นอะไอ้ตัวยิงเนี่ยนั่นอะ ยิงความเย็นของเรา เรียบร้อยแล้วก็ได้ชั้นเบสใหม่สวยๆต้องรีบทำตรงนี้ครับ เดี๋ยวไม่ทัน โอ้โหดีนะทัน ดีนะปิดทันโอเคข้างนอกค่อยสร้างนาย มันดึกแล้วเข้ามาก่อน ก็ ทิ้งของเลย ล็อกตัวนี้ครับข้างนอกไม่ต้องล็อกเจ๊บ เราจะได้คุมข้างในไว้ก่อนเพราะตรงนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จไง ถ้าเราไปล็อกข้างนอกปุ๊บเดี๋ยวมันเข้ามามันตีเรายิงไอ้นี่ไม่ถึง พอดีอะได้พอดีครับมา research ก็จะเป็นตัวนี้ Snow Cannon เห็นปะ เชิบมา ระบบป้องกันสุดแกร่ง มันดีดโอ้โห โอ้โหแรงโคตรกว้าง ผมสร้างตรงนี้ยังได้เลย ไปถึงนู่นเลยครับข้างนอกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขยับอย่างนี้ป่ะ วันนี้เราเอาพื้นฐานไปก่อนไง ติดอะไรอ่ะ มันได้ประมาณแถวๆเนี้ย มันติดอะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ เอาแล้วใครออกไปตายข้างนอก นี่ ดูไม่ทันอีก ตายไปคนนึงอะ ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ โอเคสร้างเลย มันจะตีกันประมาณนะครับแล้วเราก็ทำทางอย่างนี้ยาวๆไปเป็นระบบป้องกันเรา ระบบป้องกันพื้นฐาน เรียบร้อย snow cannon โอ้โหใช้40เลยเหรอโคตรเยอะ มี84อันผมอยากรู้มันแรงเปล่า damage มัน3ครับ เอาแล้วคนงานก็ไม่มีด้วย คนงานหมด เซ็งเลย อ่ะ เดี๋ยวให้แก๊งซอมบี้ไปทำงานตรงนี้ครับมันว่างต้อง6คน อ่ะ โอเค ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห มันรอบๆเลยนี่หว่า เอาแล้วทำไม worker ผมเป็นซอมบี้วะ มันมาตรงไหนกันนะ อันนี้ลบไปไม่ได้ใช้ละ มันอยู่ข้างนอกกันเหรอผมไม่เห็น อ๋อมันจะทำให้ slow down ทั้งแก๊งเลยครับ เห็นปะมันจะ slow ช้าลงทั้งแก๊งเลย แต่ใช้ไอ้นั่นอ่ะโคตรเยอะเลยเนาะ คือถ้าผมอยากจะให้มันหนากว่านี้ก็คือต้องสร้างไอ้ตัวเนี้ยตัวยิงตรงนี้อีกสัก2อันตรงขอบๆนี้ เพื่อให้มันหนากว่านี้ครับเราจะได้ยิงแบบตุ้มตำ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 ข้างในเลย ก็คือทำอย่างนี้นี่ชึบอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปฝั่งนู้นน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ให้เขายิงกันตรงเนี้ยอัดกันอยู่ตรงรูตรงเนี้ย เวลาซอมบี้มันเข้ามาอัดกันก็คือสร้างตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบผลิตไอ้ตัวนี้ให้ทันครับนี่ iPack โอเคเดี๋ยวนะ Research Product iPack นี่ ชึบ สวย พานี้เราระบบป้องกันก่อนครับเอาให้หนาไว้ก่อน เพราะว่าถ้า2จุดขึ้นไปอ่ะ 2.0 ขึ้นไปอ่ะมันจะยากแล้ว เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีครับไอตัวนี้เจ๋ง โคตรเจ๋งเลย มัน slow ซอมบี้ทุกตัวที่เข้ามาในอาณาเขตเราเลยดูดิเอาเรื่อง เราก็หวดให้กระจุยหวดให้กระจาย นะครับผลิตตัวนี้ก่อนเลย Product เป็น ตัวนี้ เอาแถบตรงไหนดีอะตรงนี้แต่ผมไปทำอาหาร นี่แล้วกัน แล้วซอมบี้ผมออกไปตายข้างนอกงงมาก <laughs> น่าจะไปทำข้างบนอยู่ไง ให้เก็บตรงนี้อยู่แล้วก็เหมือนกับกลับบ้านไม่ทันก็เลยตาย โอ้โหดูดิได้ทุกตัวเลยอะ อย่างโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูจะพังเฮ้ย ไม่มีคนซ่อมประตู มันนานอะกว่าจะเขาไปแพ็คของอะ มีคนซ่อมประตูเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นแบบด็อกเตอร์ดีกว่า โอเค ประตูจะพังเนี่ย คนซ่อมประตูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหแข็งหมดอ่ะ แต่ผมจะรอดเปล่าไม่รู้เนี่ยประตูมันไม่จะพังแล้วเนี่ย ได้ไหมจะรอดไหมรอดูครับ ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่ง คนซ่อมประตูอยู่ไหนวะเนี่ย ให้มาซ่อมประตูเลย จะตี 5ละ โอเค มันอาจจะตีประตูไม่ถึงก็ได้เนาะเขาก็เลยไม่มาซ่อมกัน เรียบร้อยครับโอ้โหดูดิได้บึ้มเลยผมเทรดได้กระรัว เปิดทำงานพวกนาย เริ่มทำตรงนี้กันข้างนอกตรงนี้ให้เสร็จ จะทำประตูก่อน หรือเขามาซ่อมไม่ได้มันอยู่ติดกันไปเหรอ อาจจะต้องย้ายเนี่ยมาไว้สองฝั่งนี้ครับ ให้มันกระจายกันไงทำนองนี้ น่าจะดีอ่ะแต่เราต้องทำทางเดินสวยๆหน่อย ต้องมีทางประตูออกไปข้างนอกตรงนี้ เพื่อจะไปทำไอ้ตัวนี้เพราะเขาน่าจะซ่อมประตูไม่ได้ครับติดมันติดไอ้สองตัวนี้ไง งั้นเราผมขยับตัวนี้ใหม่ มูฟมาไว้ทางนี้ ฟึบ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 โอเค ได้2อัน ก็คือ4อันต่อ2ช่อง ฟึบ ชับชับ ต้องเน้นสะดวกสบายด้วยครับ แล้วก็ต้องเว้น1ช่องเพื่อให้เหมือนกับว่า เขาทำงานกันได้นะ ถ้าเว้นผิดนะเขาจะซ่อมกันไม่ได้ปะติดกันแน่นเลย โคตรโฉด อันนี้ใช้ไฟไหม อันนี้ไม่ใช้ระบบไฟด้วยครับคือใช้นี่40โคตรโหดเลยไอแพ็คอะ แล้วก็ย้ายไฟมา move ไฟไม่ถึงอันนึง ต้องมีตรงกลางอันนึงก่อน แล้วก็อันนู้นย้ายไปตรงนู้น แล้วสร้างเพิ่มไฟอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เราจะได้ทำ2อันเนาะ อันนี้ออกไป โอเคมั่วไปหมดไฟ ลบ เพราะเดี๋ยวผมจะสร้างไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวยิงอีกอันหนึ่งไง เอานอนนี้ ไว้ทางนี้ โอเค แล้วก็ทำประตูให้เขาอย่างนี้เจ๋งอย่างนี้เจ๋งครับ เราจะได้แบบทำได้2อันเพิ่มเติมตอนนี้เราก็คือเราต้องหาไอ้นี่แหละ ไอตัวสต็อกอะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย หมดแล้วนะเหลือแค่เบอร์รี่ อ่ะ move หาที่มันมีแบบพวกรถเยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็โอ้โหตรงนี้สบายเลย ผักเผือกปึ้ม ต้นไม้เต็มไปหมด ต้นไม้ผมมีพันกว่าสบายครับ คราวนี้เราก็มาต้องมาแก้ระบบไฟฟ้าแล้วเพราะว่าไฟฟ้าผมอะมันยังไม่พอเห็นปะ ไฟฟ้าไอตัวหลักอะมันจะปล่อยแค่ประมาณ20ครับ ตัวเนี้ยจะปล่อยแค่20 30เนี่ย เราต้องรีบ research พลังงานไฟฟ้าเราให้ทัน โอเคเดี๋ยวนะ3คนมาด็อกเตอร์เพิ่มอีกคนนึง ด็อกเตอร์ไม่มีแล้วอะ <laughs> โอเค ทำงานตอนเช้าตอนคืนออกไปไม่ได้อยู่ดีนายอะแล้วก็ research ยาวๆไปกับไอ้ค่าไฟฟ้าที่เราต้องทำครับก็คือ นี่ ไอ้ตัวนี้จะให้พลังงานไฟฟ้าที่มากกว่าเห็นปะ45แต่ตัวนี้จะผลิตแค่15แต่ไม่ต้องใช้คนงานครับไอ้ตรงนี้ต้องมีคนเข้าไปปั่นไง ซึ่งมันใช้ได้ดีกว่ามัน45เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะลงตัวนี้ ระบบ power เรา โอเคมา ตรงนี้จะได้ปั่นรวมกันเนาะ หลังๆมันสนุกอะมันสร้างมันครับผมโคตรชอบเลย ยิ่งแบบเลทโหดๆนะโอ้โห ดูแลกันไม่ทันเลยครับพูดเลย อ่ะตรงนี้ จะได้ทำห้องแบ่ง ฮะ ฮะ โอเค ได้แล้วห้องนอนเรา ไฟฟ้าไม่ถึง เพราะตัวนี้มันถูกตัดเหรอ จึ๊บ โอเค ผมมีนั่นอยู่เท่าไหร่หมด iPad หมด แต่ดูตัวที่ต้อง research ดิเนาะโคตรเยอะ <laughs> ผมจะเก็บไว้15พอครับพยายามอย่าให้เกิน30อะผมว่ากำลังดี เพราะถ้าเกิน30ปุ๊บไอ rate ค่า rate ตรงเนี้ยเลเวลของมันอะมันจะยิ่งสูงไง 2.7 ก็ไม่รอดแล้ว ระบบป้องกันแค่นี้นะไม่ไหว ยิ่งเป็นรั้วไม้อย่างงี้นะโอ้แป๊บเดียวกระจุยครับ <laughs> โอ้โห 3,450 point metal โอเคเก็บไว้ก่อนนะให้ โอเคห้องนอนเราก็ได้เพิ่มแล้วก็ห้องผลิตอาหาร กำลังสวยๆมีคนงานว่างคนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมต้องไปรีบเก็บทางนี้ เพิ่มไป มันเน้นแบบจะเอาซอมบี้ได้อย่างนี้ได้ครับมันเลือกได้ โอเค เนี่ยในตัวนี้เป็นหลักเพราะผมต้องการ ice pack ไง ถ้าเราอยากจะเหมือนกับว่าฟาร์มซอมบี้นานๆเยอะๆเราต้องรีบเก็บ ice pack ก่อน ปึ๊บมา25เอาไฟฟ้าให้มันได้งานก่อน ให้มันได้เรื่องก่อนเนี่ยไฟฟ้าไม่ใช้งานไม่ได้โอเคปั่นแล้ว ไฟฟ้าผมมี54ป่ะ ตั้งมุด ก็คือปั่นได้ทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลยครับ นี่เราก็มีระบบพลังงานไฟฟ้าใช้ตลอดกาลแล้ว45สบาย เอาวะระบบป้องกันผมสวย ใช้งานได้แล้วเอาคนงานไม่มีด้วย ด็อกเตอร์หมด โคตรเซ็ง อ๋อผลิตไอ้นี่อยู่โอเค ice pack อยู่ ผมมีของทุกอย่างแล้วครับผลิต ice pack ได้อะไรอย่างนี้มันจะได้ประมาณ 2.5 per 1นะ ก็คือ2ชั่วโมงครึ่งจะได้1อันอะไรอย่างเงี้ยต้องผลิตทุกวันนะผลิตเรื่อยๆแล้วผมต้องหาด็อกเตอร์เพิ่มเนี่ยคนนึง เพราะไม่มีด็อกเตอร์ทำงานเนี่ย 2.4 rate 2.4 นะวันนี้รอดู2คน มาประจำเครื่องแล้วเอ้าไอตัวนี้ยังแข็งอยู่อีกเหรอ ผมทำได้6เองอะ ice pack กลับบ้านนาย โอ้โหซอมบี้เขาตัดกันไวโคตร ดู ถางซะเหียนเลย ถางซะเกี้ยงเลย ไม่เหลือ อย่างโฉด ซอมบี้ให้เป็น worker ผมว่าดีสุดครับทำงานโคตรไว โอเคกลับบ้านมาแล้ว4คน Rate 2.4 ครับดูดิว่าโหดแค่ไหน กับซอมบี้15ใน base เรา ด็อกเตอร์13อันนี้ยังสร้างไม่ได้เพราะไม่มีนั่น metal ขาดแต่พรุ่งนี้ค่อยจัด ยิงถึงไหมถึงด้วยวะ มันยิงถึงขอบนอกนะ เสียดายนี้ยังสร้างไม่เสร็จโคตรเซ็ง ไม่มีใครตายใช่ไหมพวกนาย พรุ่งนี้จะต้องออกไปฟาร์มของกันโหดๆแล้วครับ ดูดิชุบ rate 2.4 โอ้โหแน่นๆนะ ผมว่าปล่อยเข้ามาข้างในดีกว่าปลดล็อก ให้มาเข้ามาข้างในกัน อันนี้ล็อกไว้ ข้างในผมว่าน่าจะไอ้นั่นได้มากกว่าเนาะ น่าจะตีได้โหดกว่าแล้วก็ไปเพิ่มซอมบี้นี้นะครับตีเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำไมด็อกเตอร์เขามาทำงานวะเนี่ย ผมจะให้แก๊งซอมบี้ทำงาน ด็อกเตอร์จะได้ไปทำอย่างอื่น ว่าง5 คนน่ะ โอเค โอเค เต็ม3เอาเรื่องครับ ไอตัวเนี่ย cannon น่ะเอาเรื่อง เจ๋งโคตร ผมสามารถทะลุ 2.5 ได้แล้วป้องกันได้นะ 2.5 ถ้าจะสร้างนี้ก่อนเลยครับโคตรมัน สะใจโคตรเช่ ดู ยิงกระจุยอ่ะแต่เราต้องหาไอ้ snow เนี่ยเยอะๆไง ice pack อ่ะ ice pack เริ่มสร้าง2 อันโอเค2 คนไปเลยลูกพี่ ช่วยกันผลิต นักวิทยาศาสตร์ผมว่าง5 คนเลย ไปไหนกันหมดวะเนี่ย ได้อยู่ครับผมกัน 2.5 ได้อยู่ก็คือได้ให้หนากว่านี้สุดล้ำกว่านี้ก็คือต้องทางอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ทำไอ้ตัวเนี้ยนะ snowball ยาวๆไปเลย ปิดชั้นอย่างเงี้ยครับทำ2 ชั้นเพราะว่าซอมบี้มันจะตีตรงประตูก่อน ทำนองเนี้ย แล้วเราก็ทำตรงกลางอย่างเงี้ยยาวไปเลยไง ไม่ต้องมีประตูกั้นอย่างนี้หรอกมีแค่2 ชั้นก็พออะไรเงี้ยแล้วก็ยาวไปเลย ยาวไปไกลๆเลยครับ เมื่อให้ซอมบี้มันค่อยๆไล่ระดับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย snow cannon น่ะยิงยาวๆไปเลยระหว่างช่องระหว่างช่อง ถ้ามันพังประตูแรกเราได้แล้วก็ค่อยๆทำประตูที่2เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกันได้แล้วโอ้สบาย เจ๋ง ไม่ไหวแล้วพวกนายอ่ะ easy พูดเลย ผ่านคืนนี้ไปได้อย่างสวยงามครับ เรียบร้อย 2.5 นาย 2.5 มาดิมาดิ เอาเรื่องครับ ระบบป้องกันสุดแกร่งเรา Unlock for worker เอ้ามัน unlock สำหรับ ล็อกซอมบี้ได้ด้วยเหรอ Unlock the door for you worker zombie won't be able อ๋อ เฉพาะคนงานใช่ไหม เฮ้ย ก็คือให้คนวิ่งเข้าไปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย ซอมบี้ไม่สามารถเข้าไปได้อย่างเงี้ยเหรอ เจ๊เดี๋ยวค่อยผมไปนั่งลองเล่นดูครับ โอเคไปเรียบร้อย ทำงานต่อทำงานต่อผมต้องรีบเก็บไอ้นี่ไงคือถ้าจะเล่น step เนี่ยครับเราต้องรีบเก็บ ไอ้เนี่ย ice pack อะเยอะๆเลยอะไม่งั้นไม่ทัน ต้องหา ice pack โหดๆเลยอะที่ที่มันแบบมีแบบสัก100 อันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีไหมโอ้ไม่ได้เรื่องอะไรนะ metal ผมก็ต้องการ ตรงนี้มีรถตู้หนึ่งตัวหนึ่งคัน นี่ มีแต่ metal เราน่าจะผลิตไอ้นั่นเองได้เนาะ metal ฮะขี้เกียจออกไปหามากไกลโคตรตรงนี้มีอันนึง สองอันโอเคมาตรงนี้ ตรงนี้มีอยู่ เจ็บ move โอเค ผมว่าคงล็อกเฉพาะไอ้ซอมบี้นั่นแหละ ที่เป็นศัตรูนะ โอเคเปิดให้มันดิมันออกไม่ได้ <laughs> มันตีรั้วผมอยู่นะสองตัว โอเคเรียบร้อย สวย part นี้แจ่มครับนี่เราคือระบบป้องกันของเราระบบป้องกันสุดแกร่งแล้วก็พุ่งไป 2.6 แล้ว ผมว่าระดับ 2 ผมผ่านสบายแล้วครับ ตอนนี้ก็คือต้องเก็บ metal เพื่อจะสร้างอีก 2 อันให้ได้ทำนองนี้ แล้วก็ต้องทำ research ไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ research เรามีประมาณ 225 เอา ทำไมด็อกเตอร์เขาไปทำงานผมจะให้ซอมบี้ทำนาย โอเค ซอมบี้ผมหมดแล้วตอนนี้ครับ แล้วก็ต้องผลิตไอ้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ice pack อะไรอย่างเงี้ยครับ ระบบก็คือประมาณนี้นะ สร้างไอ้นี้ได้2อันเนี่ยตัวนี้ชึบ ผมก็จะกันน่าจะกัน3ได้อยู่ ไอ้3ระดับ3อ่ะ tier 3อ่ะน่าจะสบายอยู่ ก็เล่น step นี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะ อ่ะฮะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ part นี้ระบบป้องกัน ขั้นหนึ่งนะไม่ใช่สุดแกร่งยังไม่แกร่ง เพราะเราต้องมีตัวนี้ก่อนครับเราต้อง research layout อันนี้ให้ได้เนี่ย เพื่อจะทำเหมือนกับกำแพงที่2ให้ได้เราน่าจะหนาขึ้นนะ แต่ถ้าเราป้องกันฐานหนาแล้วอ่ะผมว่าเอาแค่ตรงนี้พอน่าจะดีแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราไปลุยเรื่องอาหารกันครับแล้วตอนนี้อาหารผมผลิตได้59เราต้องหาอย่างเดียวนะ อาหารยังเหมือนกับหาผลิตไม่ได้ไง ก็เดี๋ยวจะมาทำอาหารกันใน part หน้าเป็นการวิจัยอาหารนะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก Subscribe Like หรือ Comment ให้ผมด้วยนะครับอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือใครอยากจะรู้จักกันให้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมันสำคัญสำหรับช่องเล็กๆของผมมากเลยครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เราค่อยมาต่อกัน part หน้ากับเกมนี้ สนุกกับ part เนี้ยมันป้องกันมันสนุกดีเนาะผมชอบอะ วันนี้ ไปแล้วครับผม ซอมบี้ว่างงานบึ้มเลยเดี๋ยวผมไปแก้งานเขาก่อน ชึบดู ว่างงานโคตรเยอะ แน่นๆเลยเนี่ยซอมบี้ในอาณาจักรผมเนี่ย สุดยอดมากอะ
Need to hear that voice, 'cause right now feels like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets you. And I would never bet the world that I would find anyone like you.